ผืนนี้นะคะ ปกติแล้วผ้าไหมไกด์แพทจะบอกคุณผู้ชมนะคะขายตามราคา ถูกตามคุณภาพเพราะฉะนั้นไม่มีผ้าไหมตำหนิขายในช่องนี้ไม่มีผ้าไหมหลุดจำนำขายในช่องนี้ไม่มีผ้าไหมมือสองในช่องนี้มีแต่ผ้าไหมมือหนึ่งที่คัดมาจากไกด์แพทที่จับต้องมาแล้วว่าคุณซื้อได้และส่งจริงทั่วไทยพื้นที่หนึ่งนี้นะคะเป็นลายโฮสามตะกอย้อมสีเคมีแล้วย้อมได้สวยมากนะคะเป็นโทนเป็นออก อะไรอะ สีเม็ดมะขามนะคะนี่คือการมัดหมี่โฮนะคะเป็นการทอที่สลับซ้อนและมีเจือยที่สวยงามนะคะมีจีซี่สวยงาม ให้ดูนะคะมีเจือยที่สวยงาม นี่นะคะ อ่าเมื่ออยู่ในตัวคน ผ้าไหมก็จะสวยงามนะ โดยเฉพาะ นะคะอ่า นะคะพอดีใส่กับสบายมันอาจจะดูสูงนิดหนึ่งนะคะสวยไหมคะผืนนี้ให้ราคาพิเศษเบอร์หนึ่งค่ะเพราะว่ากรรมวิธีของการทอผ้าไหมแต่ละผืนจะขายตามคุณภาพช่างทอนะคะผืนนี้ทอได้สวยแล้วเนียบ สองพัน นะคะสามร้อย แต่ว่าอาบน้ำยาเย็บริมก็เลยส่งเป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเห็นไหมคะขายไม่แพงเพราะว่าแตกต่างจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะเพราะว่าเนียบเฉียบสวยเป๊ะเลยนะคะเดี๋ยวไปชมลายใกล้ๆกัน นะคะสำหรับบุญนี้เออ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 โฮนะคะ ท่านใดยังไม่มีโฮสะสมแนะนำนะคะผืนนี้ สวยไหมแล้วดูเจือยนะคะดูเจือย ดูเจือย กล้องอยู่ไหนเนาะเจือยนะคะเจือย เจือยที่สวยงามนะคะ สนใจผืนนี้ นะคะราคา ถ้ายังไม่อาบน้ำยาก็ได้ค่ะ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าอาบน้ำยาเย็บริมก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเลือกเอาสำหรับผืนที่หนึ่งจ้า งามบองามบอ ต่อ